ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับเสมอกันแบบจืดชืดนะครับผมแต่มีข่าวดีสำหรับเด็กผีครับแมนยูนั้นดูดีมีราคาขึ้นเยอะเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดลังเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนแบบจืดสนิทครับรูปเกมเนี่ยแน่นอนครับถึงแม้แมนยูจะได้เล่นในบ้านซิตี้บุกเยอะกว่าครับแต่ดูจากซิตี้เล่นแล้วนะครับเหมือนเล่นแบบกล้าๆกลัวๆเล่นแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับเกมรุกเนี่ยเล่นไม่สุดครับบางจังหวะเนี่ยเราดูเนี่ยรู้เลยครับว่าซิตี้เนี่ยมีปล่อยๆบ้างนะครับส่วนแมนยูเนี่ยทำได้ดีเลยครับโดยเฉพาะเกมรับครับเกมรับที่เหนียวแน่นครับหลายๆจังหวะพวกเขาทำได้ดีมากๆครับแต่เอาตรงๆนะครับเมื่อคืนเนี่ยอันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นเด็กผีก็ตามเอาตรงๆเลยครับถ้าแมนยูคมหน่อยเมื่อคืนเนี่ยมีลุ้นเก็บสามแต้มได้เลยครับปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ชัดเจนครับนั่นก็คือเกมรุกครับเพราะฉะนั้นต้องเสริมแดนหน้าด่วนครับเพราะเท่าที่มีอยู่เรียนตามตรงครับมันห่วยแตกมันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆครับแต่ถึงเมื่อคืนเนี่ยได้ดูแมนยูเล่นเนี่ยก็ชื่นใจขึ้นเยอะเรียนตามตรงเลยครับแมนยูณเวลานี้ดูดีขึ้นเยอะมากๆครับถ้าเทียบกับช่วงสิบนัดแรกที่พี่เจ๋งเข้ามาคุมนะผมว่าทีมตัวนี้ดีขึ้นเยอะครับตอนนั้นเนี่ยจ่ายวนไปมาหลังสามตัวมีวิงแบ็กสองเนี่ยวิงแบ็กเนี่ยแทบไม่เติมไม่วิ่งเลยไม่มีจังหวะเปิดครับทั้งเกมแทบไม่มีจังหวะยิงครับจ่ายบอล สามสี่ จังหวะแล้วก็เสียบอลครับตอนนี้บอลขึ้นหน้าเยอะเลยครับโดยเฉพาะเวลาเอาบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยไปยืนอยู่ข้างบนนะครับมีจังหวะทำประตูเยอะขึ้นเพียงแต่ว่ามันจบไม่คมครับจังหวะสุดท้ายทำกันได้ไม่ดีพอครับแต่เกมรับนี่บอกเลยว่าดีขึ้นตามลำดับครับจริงๆในลีกตอนนี้เนี่ยอยากจะให้อโมริมเนี่ยลองพิจารณาเอาเด็กๆลงมาเล่นดูบ้างครับเผื่อใครจะมีแววใช้งานได้ในฤดูกาลหน้าครับส่วนตัวจริงพวกนี้เอาไปใส่ให้สุดเลยครับในยูโรปาลีกอย่างเดียวไปเลยครับผมอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็สู้ต่อไปครับเห็นแมนยูมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างนี้เด็กผีอย่างเราเราก็ชื่นใจนะครับผมเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ